ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะก็จังหวัดศรีสะเกษก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่ ผามออีแดงของเขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษครับถ้าใครที่ชอบ อ่าท่องเที่ยวก็คงไม่พลาดที่จะมาท่องเที่ยวที่ อ่าผามออีแดงนะครับ ผามออีแดงก็เป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเมื่อมาที่ผามออีแดงก็มองอ่าผามออีแดงจะเป็นหน้าผาเนาะมองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศกัมพูชาครับ
ที่ ภาพวาดเนาะภาพวาดประวัติศาสตร์ก็จะลงไปข้างล่างก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของผามออีแดงเนาะก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง